ใจที่เกาะไผ่ครับ ครับปลาเยอะดีครับ
อ่าวมาหยาค่ะ บริการดีมากค่ะ
ดำน้ำครั้งแรกค่ะ ฟินค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมนะครับโปรแกรมแรกของเราวันนี้ในส่วนของทัวร์พีพีนะเราจะเดินทางไปยังเกาะไผ่ก่อนนะจะใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาที ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่เกาะไม้ไผ่ครับที่นี่หาดทรายสวยน้ำทะเลใสเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อ่าวมาหยาเคยเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง The Beach